ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ริม เป็นหน่วยส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ สาม รูปแบบ คือการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ การดำเนินงานด้านการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานของสถานศึกษาที่ผ่านมา พบว่าผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียนหรือการสอบ เอ็น เน็ต อยู่ในระดับไม่ผ่านค่าเป้าหมาย ซึ่งผลการสอบ เอ็น เน็ต จะมีความสำคัญในด้านของการประเมินความรู้ความสามารถของผู้เรียนที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รวมถึงยังบ่งบอกถึงคุณภาพของหลักสูตร รวมไปถึงการเรียนการสอนของสถานศึกษาอีกด้วย ในปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่ริม โดยการนำของผู้บริหารสถานศึกษา มีจุดมุ่งหมายในการยกระดับผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน หรือการสอบ เอ็น เน็ต มีกระบวนการทำงานแบบมีส่วนร่วมตามวงจรบริหารคุณภาพดังนี้ ขั้นการวางแผน ผู้บริหาร ครูผู้สอน และนักวิชาการศึกษา ร่วมประชุมเพื่อวางแผนการดำเนินการ เพื่อยกระดับผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน โดยการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาช่วยในการพัฒนาระบบการทำแบบทดสอบ เอ็น เน็ต ในระบบออนไลน์ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถทำแบบทดสอบได้ทุกที่ ทุกเวลา อีกทั้งยังสามารถทำข้อสอบได้ซ้ำๆ โดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง ขั้นปฏิบัติตามแผน คณะทำงานพัฒนาระบบการทำแบบทดสอบ เอ็น เน็ต ในระบบออนไลน์ คณะครู ประชาสัมพันธ์ให้นักศึกษาทำแบบทดสอบในระบบออนไลน์ และกระตุ้นให้นักศึกษาทำแบบทดสอบซ้ำๆ จนกว่าจะได้คะแนนเป็นที่พึงพอใจ ขั้นการตรวจสอบ ผู้ดูแลระบบรายงานผลการทำแบบทดสอบ แจ้งผู้บริหารทราบ ผู้บริหารติดตามตรวจสอบและกำชับให้ครู แจ้งให้นักศึกษาทำแบบทดสอบอย่างสม่ำเสมอ ขั้นการปรับปรุงการดำเนินงาน สถานศึกษานำผลการทำแบบทดสอบ เอ็น เน็ต มาปรับให้มีความเหมาะสม สอดคล้องกับตัวชี้วัดยิ่งขึ้น สถานศึกษาได้พัฒนานวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาผลการทดสอบระดับชาติที่ไม่ผ่านค่าเป้าหมาย โดยจัดทำแบบทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน หรือ เอ็น เน็ต ในระบบออนไลน์ เพื่อให้ผู้เรียนทั้งสามระดับได้ทดลองทำแบบทดสอบดังกล่าว เป็นการเอื้ออำนวยให้ผู้เรียนได้มีโอกาสในการพัฒนาความรู้ในรายวิชาที่ยังสอบไม่ผ่าน หรือยังได้คะแนนไม่เป็นที่พึงพอใจ ผู้เรียนสามารถทำแบบทดสอบได้ไม่จำกัดระยะเวลาและสถานที่ ผลการดำเนินงาน จากความพยายามของสถานศึกษาในการยกระดับผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน หรือการสอบ เอ็น เน็ต ด้วยนวัตกรรมการนำเทคโนโลยีสื่อออนไลน์ มาใช้ในการจัดทำแบบทดสอบ เอ็น เน็ต ในระบบออนไลน์ พบว่าผลการสอบ เอ็น เน็ต ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานศึกษามีผลคะแนนเฉลี่ย สี่สิบสามจุดเก้าสาม ผลการประเมินผ่านค่าเป้าหมายสูงสุด ซึ่งถือเป็นการก้าวกระโดดของคะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน หรือการสอบ เอ็น เน็ต สะท้อนถึงความสำเร็จที่เกิดจากความมุ่งมั่นของสถานศึกษา ในการยกระดับผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมและเพิ่มความรู้ความสามารถของผู้เรียน สามารถพัฒนาตนเอง และนำความรู้ไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นได้